การต่อสายไฟ ปั๊ม และโซลินอยด์วาล์วของตู้ควบคุมอุปกรณ์ 2 โซนผ่านคลาวด์มีดังนี้ค่ะ นำสายไฟใส่ผ่านเคเบิลแกรนช่องที่ 1 ขันน็อตขึ้น ใส่สาย L ช่องสาย L สาย N ช่องสาย N ขันน็อตลงให้แน่น ซึ่งทางบริษัทเรากำหนด L เป็นสายสีน้ำตาล N จะเป็นสายสีฟ้า เทอร์มินอลชุดที่ 1 จะเป็นช่องต่ออุปกรณ์ปั๊ม เทอร์มินอลชุดที่ 2 จะเป็นช่องต่ออุปกรณ์โซลินอยด์วาล์วซึ่งสามารถต่อได้ 2 อุปกรณ์ ลำดับต่อไปจะเป็นวิธีการต่อปั๊ม นำสายไฟใส่ผ่านเคเบิลแกรนช่องที่ 2 ขันน็อตขึ้น ใส่สาย L ช่องสาย L สาย N ช่องสาย N ขันน็อตลงให้แน่น ส่วนของการต่อโซลินอยด์วาล์วอุปกรณ์ตัวที่ 1 ใส่ผ่านเคเบิลแกรนช่องที่ 3 อุปกรณ์ตัวที่ 2 ใส่ผ่านเคเบิลแกรนช่องที่ 4 ขันน็อตขึ้น อุปกรณ์ที่ 1 ใส่สายสีแดงช่องที่ 1 สีดำช่องที่ 2 อุปกรณ์ที่ 2 ใส่สายสีแดงช่องที่ 3 สีดำช่องที่ 4 ขันน็อตลงให้แน่น ถือว่าการต่ออุปกรณ์ของเราเรียบร้อยค่ะ